ถ้วยหมีเนยดุกดิกนะคะ เอ้าทำไมอะทำไมไม่ดุกดิกแล้วอะ Extreme Sour ซุปเปอร์เปรี้ยวนะคะ แล้วแม่จะรอดไหมเนี่ย อืมอืม เปรี้ยวมาก แม่ไปแกล้งเฌอแตมดีกว่า วันนี้นะคะ แม่มีขนมออกใหม่แสนอร่อยจากเซเว่นมาที่นี่ก่อนเลยน้องหมีเนยอุ้ยทำไมรู้สึกว่าเนอน้องหมีเนยถ้วยหมีเนยดุกดิกนะคะทำไมแม่ถึงเรียกว่าหมีเนยดุกดิกเพราะแบบนี้ค่ะ เอ้าทำไมอะ ทำไมไม่ดุกดิกแล้วอะ อะ ดุกดิกแล้ว เพิ่มความบันเทิงเวลากินน้ำมากเลยค่ะ เอ้าทำไมอะน้องหมีอย่าทำงี้กับแม่สิ น่ารักมากเลยอะตอนออกมาใหม่ๆนะคะ หาซื้อไม่ได้ซื้อไม่ทัน ไปเซเว่นไหนก็หมด แต่ตอนนี้เซเว่นแถวบ้านแม่มีแล้ว น้องเขาเป็นหมีไขลานค่ะ ไม่ต้องใส่ถ่านนะ หมุนหมุนลานตรงนี้น้องก็จะดุกดิกแล้วดูทำหน้าสิน่าเอ็นดูมากเลยอะก็จะเป็นรุ่นที่หมีเนยกับคิตตี้เขา collab กันนะ น่ารักมากสองเพื่อนซี้ น่ารักทั้งคิตตี้ทั้งหมีเนยเลยสำหรับถ้วยหมีเนยนะคะ ซื้อเดี่ยวๆก็ได้ หรือว่าถ้าซื้อกับมอคค่าก็จะได้ลดราคาไปอีก ซึ่งแม่กินกาแฟอยู่แล้วแม่ก็สั่งเป็นมอคค่ามาสำหรับรสชาติของมอคค่านะคะ ก็อร่อยเข้มข้นนะคะ ปกติแม่ก็กินกาแฟเซเว่นอยู่แล้วเนาะ ทีนี้เรามาดูขนมใหม่ๆอาหารใหม่ๆกันดีกว่า แม่ไปเจอแซนด์วิชค่ะแซนด์วิชอบของเซเว่นอ่ะเขาก็มีหลากหลายไส้มากเลยใช่ไหมมีทั้งแบบไส้คาวไส้หวานไส้แปลกอะไรแบบนี้แล้ววันนี้เขาก็มีไส้แซนด์วิชที่เป็นอาหารโปรดของแม่ก็คือไข่กระทะแม่ชอบกินไข่กระทะมากเลยนะปกติไข่กระทะอะค่ะเขาก็จะมีไข่ดาวหมูสับกุนเชียงอะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวจะมาดูว่าเขามีอะไรบ้างไส้เขานะคะนอกจากขนมปังนะเขามีไข่แผ่นอบหมูผสมไก่ผัดกุนเชียงอบหมูยอเออจริงต้องมีหมูยอด้วยคือเท่าที่ดูส่วนผสมอ่ะก็คือใช่ความเป็นไข่กระทะแล้วก็มีซอสมะเขือเทศกับซอสปรุงรสนะคะแม่จะอบสองนาทีครึ่ง ถ้าไฟต่ำกว่าแปดร้อยห้าสิบวัตต์นะคะอบ สองถึงสาม นาทีถ้าเกิดแปดร้อยห้าสิบวัตต์คืออบนาทีครึ่งแม่ก็ไม่รู้ว่าของแม่กี่วัตต์นะแม่ก็เลยอบสองนาทีครึ่ง ระหว่างรอแซนด์วิชนะคะหมีเนยก็ดุกดิกรอ เอ้าหยุดอีกแล้วน้องหมีติดโบแดงใส่ผ้ากันเปื้อนเซเว่นด้วยนะคือสีเขียวเซเว่นนะคะนี่ผูกโบข้างหลังน่ารักสุดได้เวลาแล้วนะคะหอม มาชิมความแซนด์วิชไข่กระทะกันแอบเปิดดูไส้เวฟ ก็มีทุกสิ่งที่เขาบอกนะคะ อืม อร่อย อาจจะไม่ได้แบบเป็นความไข่กระทะเป๊ะๆนะ แต่ไส้ข้างในอ่ะอร่อยเลย แล้วก็มีซอสที่เป็นซอสปรุงรสนะคะกับซอสมะเขือเทศที่จะมีรสชาติประมาณไข่กระทะอ่ะที่จะมีไข่ดาวแล้วก็เหยาะซอสเหมือนแม็กกี้เค็มๆอย่างเงี้ย อืมอืมแม่ชอบ คือจะเป็นแซนด์วิชที่ไม่ได้มีความฝรั่งมากที่จะแบบเป็นชีสเป็นอะไรแบบนี้นะ อันนี้ดีถูกใจแม่ ต่อไปอันนี้เฌอแตมแนะนำค่ะ มัชเมลโล่ช็อกโกแลตเค้ก เฌอแตมบอกว่าเขาว่ากันว่าอร่อย ซึ่งเฌอแตมยังไม่เคยชิมนะ แล้ววันนี้เฌอแตมก็ไม่อยู่ด้วย แม่ก็เลยได้ชิมคนเดียว สวยมาก เป็นรูปดาวอ่ะ แล้วก็มีแบบเส้นทองทองมีความวิ้งวังฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงอ่ะ คือสีเหลืองนั่นแหละ แต่แม่รู้สึกว่าเป็นสีทอง ชิมกันเลยดีกว่า โอ้โหแข็งมาก อืม เขาเป็นเค้กช็อกโกแลตด้านล่างนะคะ ด้านบนเป็นมัชเมลโล่แล้วก็เคลือบช็อกโกแลตอีกทีหนึ่ง อืม อืม อร่อยดี ช็อกโกแลตที่เคลือบไว้อะหนามากค่ะ เวลากินอะจะรู้สึกได้ถึงตัวช็อกโกแลตที่เคลือบอะก็อร่อยเข้มข้นนะ รู้สึกถึงตัวเค้กไม่เยอะ แล้วก็มีความนุ่มๆลื่นๆของมัชเมลโล่นะ คือทั้งคำที่กินไปอะส่วนใหญ่จะมีความรู้สึกถึงตัวช็อกโกแลตข้างนอกนี่แหละ แต่ก็ดีนะ เดี๋ยวแม่จะลองกัด อืม อร่อยนะ ขนาดอิ่มแซนด์วิชแล้วอะกินยังอร่อยเลย แล้วก็ตัว sprinkle ที่โรยไว้อะ ก็กรอบๆเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับหวานดี แม่มีขนมที่เป็นหวานๆอีก แต่เราไปลองรสชาติอื่นคั่นกันบ้างนะชูครีมคัสตาร์ดไข่เค็ม ขนมต่างๆที่เป็นรสไข่เค็มอ่ะก็เป็นของโปรดแม่อีกแล้ว คือแม่ไม่ชอบรสเปรี้ยวนะ นอกนั้นรสอื่นก็โอเคหมด อันเนี้ยเขาทำน่ารักดีเนาะ ข้างบนอ่ะดูเป็นไข่ นึกว่าจะเป็นชูครีมไข่ดาว แต่ไม่ใช่ นี่คือชูครีมไข่เค็ม ชิมครีมข้างบนกันก่อน ครีมสีขาวนะคะ มีความหวาน ครีมสีแดง ก็หวาน อืม นี่ไส้เต็มๆแบบนี้ คือครีมสีส้มเนี่ยเขาก็หวานนะ แต่เขาว่ามีกลิ่นหรือมีอะไรนิดๆ ก็รู้สึกถึงไข่เค็มนะ อืม มีความเค็มค่ะ อืม อร่อย ถึงจะเห็นครีมเยอะขนาดเนี้ยก็ไม่เลี่ยนนะคะ เพราะว่าเขามีความตัดด้วยรสชาติไข่เค็ม เป็นชูครีมที่แป้งบางมากๆ อืมถ้ากินตรงที่มีครีมไข่ขาวด้วยนะคะ ก็จะเพิ่มความหวานขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังได้รสชาติไข่เค็มอยู่ อันนี้แม่ก็ว่าดี วันนี้กินมายังอร่อยทุกอย่างอยู่เลย ถูกใจไปหมด ลองลองอันนี้กันค่ะ ช็อกโกแลต Dairy Milk นะคะ อันเนี้ยเป็นรุ่น Bubbly ที่เลือกอันนี้มา เพราะว่าตอนนู้นที่เราไปเที่ยวนิวซีแลนด์กันนะคะ ช็อกโกแลตยี่ห้อนี้เยอะมาก แล้วก็มีหลายแบบมากมาย มีเยอะจนเลือกไม่ถูกอะว่าจะซื้ออันไหนดี เพราะแม่กับเฌอแตมชอบกินช็อกโกแลต แล้วก็มีตัวนี้ด้วย Bubbly นี่แหละ ที่เขาดูแบบว่าเป็นเหมือน bubble อะเป็นฟองต่อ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 กันน่ะ ตอนนั้นแม่ก็ซื้อแบบนี้มาด้วยค่ะ แต่จำไม่ได้แล้วนะว่ารสชาติเป็นยังไง คือจะเทียบกันก็คงไม่ได้ เพราะว่าแม่ลืมไปแล้ว นี่ อืม หวานเจี๊ยบ ช็อกโกแลตค่ะว่าจะไม่ได้เนื้อแน่นๆนะคะ เนื้อจะดูมีความพรุนๆเคี้ยวง่ายๆ ฟองๆอ่ะนะคือแม่จำไม่ได้ว่าตอนนู้นที่เราซื้อเป็นยังไง ตอนแรกอ่ะแม่เข้าใจว่าข้างในเขาจะเป็นแบบเวเฟอร์หรือเปล่า หรือเป็นอะไรที่แบบพองๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ สรุปเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ จะพรุนๆหน่อยแล้วก็แบบว่าเหมือนมีรูอากาศเยอะๆนะ เวลาเคี้ยวก็จะไม่ใช่แบบช็อกโกแลตเนื้อแข็งๆแน่นๆ ก็จะเนื้อร่วนๆนิดนึง เป็นช็อกโกแลตที่หวานนะคะ ใครชอบหวานต้องชอบแน่นอนเฌอแตมน่าจะชอบ กินหวานไปแล้วเรามาลองอันนี้อีก อันนี้น่ากินมากเลย โยโย่นะคะ กลิ่นสับปะรดพริกเกลือ คือช่วงนี้แม่ไปเจอน้ำที่แบบน้ำเหมือน Slurpee อะรสสับปะรดพริกเกลือ ไปเจอที่แรกอะที่สุกี้ตีน้อย อร่อยมาก เดินไปกดกินใหญ่เลยอะแล้วก็ไปเจอในร้านอาหารอื่นอีก แล้วทีนี้ก็เป็นเยลลี่ นี่ น่ารัก อืม อืม แรกๆหวานเลยนะ แล้วก็มีความเผ็ดนิดนึงของความพริกเกลือนะคะ กินไปกินไปอ่ะก็เปรี้ยว แล้วก็หวาน คิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะ แต่แม่ไม่ค่อยชอบรสเปรี้ยวเท่าไหร่ คือรู้สึกว่าอันเนี้ยมันมีรสที่ค่อนข้างเปรี้ยว แต่คนทั่วๆไปน่าจะชอบละค่ะ แม่ไม่ค่อยถูกกับรสเปรี้ยวอ่ะ คิดว่าพอได้ แต่อยากให้เปรี้ยวน้อยกว่านี้ แม่จะชอบมากๆเลย แต่รสประมาณเนี้ยเฌอแตมจะชอบมาก เพราะเฌอแตมอ่ะแม่กินอ่ะเปรี้ยวจะแย่นะ เฌอแตมไม่เปรี้ยวเลย คือเขากินได้ งั้นแม่อาจจะเป็นคนผิดปกติเองก็ได้ที่แบบว่าไม่ค่อยถูกกับรสเปรี้ยวเท่าไหร่เนาะ แล้วแม่ก็ไปหยิบอันนี้มาด้วยค่ะ เยลลี่เปรี้ยวสุดๆ Extreme Sour Super เปรี้ยวนะคะ มีรสผลไม้ห้ารส แล้วแม่จะรอดไหมเนี่ย มาชิมกัน อ๋อ น่าจะเป็นทอฟฟี่แข็งๆ ไม่ได้เป็นเยลลี่ แยกซองมาเป็นอย่างนี้ ห้าสีห้ารสนะคะ มีรสอะไรบ้าง Black Cherry มะนาว Blue Raspberry แอปเปิ้ล เราลองมะนาว มะนาวควรจะเป็นรสที่เปรี้ยวที่สุด เรารสอะไรเปรี้ยวน้อยที่สุด มาแล้ว เปรี้ยวจริงเปล่า นี่ อืมอืม เปรี้ยวมาก แม่ไปให้เฌอแตมดีกว่า <laughs> เปรี้ยวสุด มีติดขมแบบมะนาวนิดๆด้วย แม่ไปแกล้งเฌอแตมดีกว่า แต่ก่อนอื่นลองรสแอปเปิลอีกรสหนึ่ง อยากรู้ว่ามันจะเปรี้ยวจัดแบบมะนาวไหม รสแอปเปิลสีเขียว อืม เปรี้ยวมาก เวลาเปรี้ยวอะค่ะ เหมือนน้ำลายมันก็จะออกมาใช่ไหม แล้วมันคือออกมาเยอะจนแม่สำลักน้ำลายตัวเองอะ โอ้โหขนลุก <laughs> แต่ว่าตัวแอปเปิลน่ะเขาจะไม่มีติดขมนิดๆแบบมะนาวนะเขาก็จะเป็นกลิ่นแอปเปิลแหละแต่เปรี้ยวไม่ลืมหูลืมตาเลยอ่ะเปรี้ยวที่สุดแม่ว่าเหมาะกับเวลาแบบต้องท่องหนังสือเราง่วงๆแหละอมสักนิดนะตื่นเลยหรือถ้าขับรถเราง่วงนะคะอมเลยตื่นแน่นอนแม่ไว้พ่อให้เฌอแตมอมดีกว่าพ่อให้อมตอนขับรถเฌอแตมให้อมตอนทำการบ้านท่องหนังสือส่วนแม่ไม่ไหวแม่ไม่ลองแล้วเปรี้ยวมากแบบเปรี้ยวล้วนๆเปรี้ยวจี๊ดเลยโอ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการลองของอร่อยจากเซเว่นในวันนี้นะมีขนมอะไรอร่อยๆจะแนะนำแม่ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะแล้วถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะเราจะได้เจอกันบ่อยๆวันนี้แม่ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ